สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินกุ้งอบวุ้นเส้นครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง
ถาดยักษ์เลยนะคะ
แรงอยากกินมานานแล้ว วันนี้ก็น้องมนเขาทำให้กินนะครับ นี่เลยครับ
ครั้งแรกเลยนะคะ
หอมมากๆเลยนะครับ
มนก็ไม่เคยทำเนาะ
ใช่น้องมนเขาทำเป็นครั้งแรกครับ แต่หอมมากครับ สงสัยน่า อร่อยมากเลยนะครับ ยังไม่กินก็ได้กินก็น่าจะอร่อยสุดๆเลยนะครับ พี่น้อง ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ให้แรงด้วยนะครับเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ มามาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ลองชิมเลยค่ะคุณแรง ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มาค่ะพี่น้องกินเกียดสารโคล่อกุ้งในค่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เส้น
วุ้นเส้นเยอะๆจ้า
น้องมนเขาทำครั้งแรกจะเป็นยังไง
หอมมากเลยค่ะ
อืม สุดยอดครับพี่น้อง หอมขิง หอมต้นหอมผักชีครับพี่น้อง
เราเคยซื้อมาครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
มีแต่วุ้นเส้นมัน แล้วก็มันหวานมากเลยเนาะ กินนิดเดียวก็ กินไม่หมดนะคะ
คนมันชอบไม่เหมือนกันครับ บางคนก็ชอบหวานครับพี่น้อง
ใช่ ถ้าเราทำเองนี่ เราไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่
อะไรก็
น้ำตาลเยอะ
ให้มันถูกปากเราเท่ากับที่เราทำเองมันก็ไม่มีหรอกครับพี่น้อง เพราะว่าคนที่เขาขายเขาก็ว่าถูกปากเขานั่นแหละเนาะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
คนเราชอบไม่เหมือนกันครับ
กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ของเขาไม่อร่อยแล้วก็ไม่ได้ว่าเนาะ เพราะว่าเขาก็อร่อยของเขาครับ ส่วนเราก็อร่อยของเราทุกวันทุกวันครับพี่น้อง
ทำเองอร่อยเองเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืม กุ้งอร่อยมากเลยค่ะ
กับข้าวหรือว่าของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง เหมือนแบบว่าเราสั่งของออนไลน์ก็เหมือนกันเนาะ เวลาเราดูเขาใส่ไว้ในหุ่นอะเพราะว่าที่เขาใส่ไว้หุ่นเขาดีครับพี่น้องแต่เวลา <laughs> เราสั่งมาแล้วมันเป็นอีกแบบนึงเวลาเรามาใส่ โอ้ยมันไม่มันไม่หล่อไม่สวยเหมือนที่เขาใส่ไว้ที่เขา เขาเรียกว่าอะไรอะ
เราโชว์ไว้เหรอ
อะไรที่เขาโชว์ไว้แต่เราจะไปโทษว่าโอ้ของเขาไม่ดีอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะคะพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าหุ่นเรากับหุ่นที่เขาใส่ไว้มันไม่เหมือนกันครับ บางทีสั่งมา มันก็ไม่เหมือนที่เราเห็นครับพี่น้อง ที่ถ้าเราอยากได้แบบตรงใจเราอะไรเงี้ยต้องไปซื้อที่ร้านเองอะไรเงี้ยครับพี่น้อง กับข้าวก็ต้องทำกินเองอะไรเงี้ยครับ เราจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ครับพี่น้อง โทษได้อยู่แต่ว่า ไม่ค่อยอยากโทษใครครับ
ถ้าเราไปเลือกเองเนี่ย สวยไม่สวยก็ไม่ ไม่ไม่
ไม่ไม่จะเอาไม่มีว่าจะไปโทษใครครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องนึกถึงว่า บางทีเราไปเลือกเอง ตอนอยู่ในร้าน เสียงไฟหรือว่าเสียงอะไรในร้าน ในห้างมันสวยครับพี่น้อง อยู่ในห้างห้างแบบว่า อากาศเออไม่ใช่เอเย็นเย็นอะไรอย่างเงี้ยรู้ไปทางไหนก็สวยไปหมดครับพี่น้อง <laughs> แต่เวลาเรามาใส่ที่บ้านที่ห้อง
ร้อนมาก
มองข้างนอก มองข้างๆเรามันไม่เหมือนในห้างครับ <laughs> มันก็เปลี่ยนไปครับพี่น้อง
อันนี้ได้อะไรคนเดียว
บางที ซื้อมาแล้วตอนตอนไปซื้อก็ว่าเออ ใส่แล้วน่าจะรู้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เสื้อผ้าเดี๋ยวเวลามาถึงบ้านแล้วมาใส่ดูนี่ บางทีไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยครับพี่น้อง บางทีซื้อมาแล้วไม่ใส่เนาะเก็บไว้อยู่ในตู้ครับ เวลามีส่งของกลับบ้านทีนึงก็ เก็บเรายังไม่ใส่นะครับพี่น้องเก็บแล้วก็ส่งไปให้คนที่บ้าน คนในหมู่บ้านที่เขาไม่ ไม่ค่อยอันนี้ครับพี่น้อง
ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเนาะบางคนทั้งปีไม่ซื้อ
ใช่ ถามว่าเรารวยไหมเราก็ไม่รวยหรอกครับพี่น้องแต่ว่า เราเก็บไว้ก็เก็บไว้เฉยๆครับพี่น้อง ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
ถ้าเก็บไว้นานมันก็หมดสภาพมันก็พังเอง
ใช่มันก็ขึ้นราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็แบบ
ถ้าคนอยากใส่จริงๆก็เอาไปให้เขาใส่เขาเขาเราก็ได้บุญเนาะ
ไป โอ้ดีใจมากเลยนะครับใช่
ในคนที่เขาไม่มีเนาะ
ใช่ บางคนที่เขาหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสื้อผ้าเนี่ย
เวลา
ไปงานก็ส่วนใหญ่ชุดเก่าชุดเดิมเนาะ
ใช่
น่าสงสารมาก
บางทีชุดอยู่บ้านกับชุดไป ในในคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอันเดียวกันครับพี่น้อง
งาน
น่าสงสารครับ ถามว่า เรารวยไหม เราเราก็ไม่ได้รวยหรอกครับแต่ว่า เราก็ดีกว่าเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบ่งแบ่งเขา สงสารเขา คนบ้านนอกเรา ค่าหนังจะหา หากินข้าวยังยากมั้งบางทีปีปีเขายังไม่ซื้อเสื้อผ้าสักตัวเลยครับพี่น้อง เราจะซื้อเรามาเก็บไว้อะไรเงี้ยมันก็
ไม่มีประโยชน์ให้
ไม่มีประโยชน์ครับทำให้มีประโยชน์ดีกว่าครับพี่น้อง แบ่งเขาเขาดีใจครับพี่น้อง
ใส่ไปงานหน่อยเนาะ
ใช่ เวลาเลี้ยงกลับบ้านทีนึงเนี่ย คนไปครับ ซื้อบางทีก็ซื้อ แบบตัวละร้อยอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้า
เวลา แพงหน่อยนะครับ
ราคาแพง
ใช่ครับ เสื้อยืดแบบตัวละร้อยอะไรเงี้ยเลี้ยงก็ซื้อกลับไป เวลาไปถึงบ้านนี้คนในหมู่บ้านเพราะว่าเขารู้ว่าเลี้ยง จะให้เขาก็มาครับพี่น้อง ขอคนละตัวสองตัวอะไรเงี้ยครับ เลี้ยงก็ให้ไป บางทีขนาดเสื้อผ้าเลี้ยงใส่ทุกวันนี้เขายังขอเลย เวลาเลี้ยงกลับบ้าน ขนไปเยอะๆแต่เวลากลับมานี่ เหลือแค่ไม่กี่ชุดเองครับพี่น้อง <laughs> ได้ได้กลับมา แต่ก็มีความสุขดีนะครับพี่น้อง
ดีกว่า เราทิ้งไว้ให้มันหมดสภาพให้มันพังเฉยๆนะคะเอาให้คนอื่นเขาใส่
ใช่ ไม่ว่าไม่ว่าอะไรนะไม่ว่าของกินหรือของใช้ถ้าเราให้เขาแล้วเขาเห็นเขาใช้เห็นเขาชอบกินเห็นเขาใส่แล้วมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ บางคนมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็เก็บไปแล้วก็ไม่ใส่
อืม
ถ้าเห็นเขาใส่บ่อยๆนี่ดีใจมากเลยเนาะอยากให้เยอะๆเลยถ้าแบบนั้น
ถ้าคน ใช่ ใช่
ไปงานไหนก็เห็นเขาใส่ชุดที่เราให้อืม ดีใจมากถ้ามีอะไรก็
แต่บางคนเขาก็
นึกถึงเขาเนาะ
ใช่ครับ
ว่าอยากให้เขาอันนั้น
เมื่อก่อนส่งของง่ายเลี้ยงก็ส่งไปให้อยู่ครับพี่น้อง เก็บแล้วก็ส่งไปให้เขาครับ แต่ตอนนี้มันก็ส่งยากนิดนึงครับ
แต่ตอนนี้ เขามารับมารับของในเมืองเนาะมายาก
มัน ใช่มารับในเมืองบางทีก็เขาในเมือง
ต้องขอเอกสาร
ในเมืองก็ปิดเนาะ
ใช่
เข้าออกยากครับเพราะว่าโควิดครับพี่น้อง อย่างนี้แหละครับพี่น้องคนเรามัน ไม่ว่าใครไม่ว่าใครในโลกนี้ก็เลือกเกิดไม่ได้ครับพี่น้อง ถ้าถ้าว่าตามใจตัวเองอ่ะ
ถ้าเลิก
ถ้าเลือกเกิดได้ใครก็อยากเกิดเป็นคนรวยหรือว่าคนแบบว่าได้ได้เรียนสูงสูงมีความรู้เยอะๆได้ทำงานแบบ เงินเดือนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับพี่น้องแต่ว่ามันเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าถึงแม้ว่าเราเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเราจะเกิดมาแล้วเราจะเลือกเป็นคนดีหรือคนชั่วมันก็อยู่ที่ตัวเราครับพี่น้องพ่อแม่ก็ เขา เขาก็แค่คลอดเรามา เราจะเป็นคนดีหรือคนคนไม่ดีก็เขาก็ช่วยไม่ได้ครับพี่น้อง
ใช่
บางคนอ่ะพ่อแม่มีพ่อแม่สั่งสอนก็เป็นคนไม่ดีก็มีนะครับพี่น้อง แรงไม่ได้พูดถึงชื่อใครนะครับพี่น้อง
ไม่ได้ว่าใครนะคะ แค่พูดตามเฉยๆพูดเฉยๆนะคะ
เท่าที่ เออใช่เท่าที่เราเห็นเนาะ
ใช่ค่ะ
บางทีเราก็เห็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนอ่ะเกิดมาไม่ไม่รู้จักพ่อแม่ว่าพ่อแม่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้กับปู่กับย่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ยัง เขาก็ แบบหาเลี้ยงตัวเองได้เนาะ ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยครับ คนเรามัน ไม่เหมือนกันครับพี่น้อง เลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเลือกเป็นคนดีได้ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าคนเราเกิดมาไม่ผิดพลาดไม่มีใครครับ ผิดพลาดแล้วเอามาเป็นบทเรียน แล้วทำวันนี้ให้ดีกว่าเดิมก็พอแล้วนะครับพี่น้อง
เสียงจะหลังนิดนึงนะคะเพราะว่า มี
ช่างมาตัดต้นไม้ครับ
ใช่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่เนาะ
กินไปคุยไป
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยกินต่อนะครับพี่น้องโกคลิปมันยาวไปโกพี่น้องรำคาญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ที่พูดไปนี่พูดไปสนุกสนานถ้าแบบว่าพูดแล้วก็ มันฟังแล้วมันหลีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจและเข้ามารับชมรับฟังนะครับพี่น้องขอบคุณมากๆครับ